ไม่มีควันนะครับโอเค
เหมือนรอบปลายมันไม่ได้เท่านี้มันอั้นกว่านี้
อ้าวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์ตอนมาตอนทำหลังทำ
โอ้ยเห็นผลครับต่างเลย
ตอน อันนี้เป็น Hiace นะครับเครื่อง 3,000 เป็นสเปค JDM อันนี้ก่อนทำนะครับรอบเครื่อง ถึงจะ โอเครอรอบนะครับ ให้เขาดูรถหน่อยว่า ก่อน อันนี้จะเป็นรถตู้นะสเปค Japan นะครับมันจะมีไฟ DPF ซึ่งไฟ DPF โชว์ปุ๊บเนี่ยรถจะวิ่งอืดครับ แล้วเขม่าไม่ออกคือไฟตรงนี้นะครับมันจะเหมือนตัวแชมป์ตัวใหม่นะครับ ที่ใช้เบิร์ดอันนี้เราก็ปิดระบบ DPF ไปได้แล้วนะครับ อันนี้เป็น โตโยต้า Hiace นะครับสเปค JDM คือสเปค Japan นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องหลังทำนะครับ เนี่ยแตะนิดเดียวก็มานะครับ ดูคันเร่งนะครับแตะคันเร่งนิดเดียว นี่จะเพิ่ม นะครับ เพราะสำคัญควันไม่มีนะครับ โอเค อันนี้ต้องนี่คือการปิด DPF กับ EGR นะครับโอ้ยไม่ต้อง จะมาหายปัญหาเรื่องเกียร์กระตุกเกียร์ยานเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เจ้าของรถอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ไม่มีควันนะครับโอเค เรียบร้อย โอเค ไงเมื่อเช้าอืดมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไฟโชว์
เมื่อเช้าเหมือนรอบปลายมันไม่ได้เท่านี้มันอั้นกว่านี้
อ้าวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์ตอนมาตอนทำหลังทำ
โอ้ยเห็นผลครับต่างเลย
ตอนมานี่ไฟ DPF โชว์
ตอนมาใช่ครับ
แล้วมีอาการอะไรอีกครับ
แล้วก็ รอบปลายเราเร่งแช่เนี่ยมันจะไม่เสียงมันจะไม่ลั่นสุดขนาดเนี้ยมันจะเหมือนมันล็อกไว้อยู่อ่ะ ครับ
ใช่ต้องซื้อคันเร่งไฟฟ้าไหม
ไม่เอาครับอันนี้
ไม่ต้องนะเราปรับได้จริงนะเห็นไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ปลดล็อกความเร็วก็ได้จริง
ครับ
ดันรางก็หัวฉีดมันปรับในนั้นได้หมดไม่ต้องไปซื้ออะไรครับไม่ต้องไปดู
ก็เห็นรู้สึกได้ครับ
ปิด DPF ให้แล้วปิด EGR ให้แล้วนะครับ
ครับ ไฟไม่โชว์แล้วไฟ
ตอนแร
ดับเรียบร้อยแล้วครับ
กไฟโชว์เนาะ
ใช่ครับ
ตอนแรกไฟโชว์อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะครับเจ้าของรถจริงๆเนี่ยมาสองคน
ครับ
<laughs> อันนี้มาหลายคันแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์นิดนึง
ก็เห็นผลนะครับ น่าจะ60-70%ขึ้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดูเรื่องอาการในน้ำมันเครื่องเพิ่มก่อน อันนั้นยังไม่รู้
แล้วถ้าไงก็โทรบอกผมแต่คิดว่าหายหมดนะเพราะว่าแรงคอนเซอร์ผมก็ปิดให้ได้หมดอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยแชมป์ตัวใหม่ก็คงได้ทำเหมือนกันแหละ
ใช่ รถตู้ตัวใหม่ยูโร5แล้ว เดี๋ยวก็ได้ทำ
โอมาหมดแหละงั้นนะโอเคเรียบร้อยครับผม
ครับผม
โอเคเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ